ผมรับ challenge จาก นุ้ย เอ บี ซี โตเกียวนะครับ ก็รับ challenge แล้วก็ ผมก็จะท้าอีก สาม คนต่อไป มีมังกรเบอร์ลิน มังกรน้องรักนะครับ เพิ่งได้ลูกชายเมื่อวานนี้ แล้วคนที่สองแป้นเพื่อนรัก คนที่สาม ยุ้ยลาดกระบังเพื่อนรักนะครับ ไอ้แว่นกูหาย โอ้ เปรียบสมบูรณ์แบบ